บนี้อาจจะส่งผลดีต่อป๋อหนานร้ายกลายเป็นดี
นางพาปอหนานไปข้างนอกจะดีได้ยังไงกัน ทำไมท่านพี่ถึงทำกับลูกของเราได้
เฮ้ย เจ้าอย่าเพิ่งใจร้อนฟังข้านะ เสียงผิง เจ้าคิดว่าที่ผ่านมาเราทำผิดไปไหม
ทำไมกล่าวเช่นนี้เจ้าคะ
พวกเราแอบซ่อนป๋อหนานเอาไว้ตลอดหลายปีไม่ให้เขาออกไปไม่ให้เจอใคร พวกเราโหดร้ายกับเขาเกินไปไหม เราต่างก็รู้ดี เวลาของเขาน่ะมันมีไม่มากแล้ว เหตุใดไม่ปล่อยให้เขามีความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่ล่ะ
แต่ว่า
ข้าเชื่อว่าด้วยความฉลาดของโตโต ป๋อหนานจะต้องไม่เป็นอะไรแน่
ข้าเข้าใจที่ท่านกล่าวมา แต่ในฐานะแม่จะวางใจได้ยังไง ที่ลูกออกไปเตร็ดเตร่ถูกคนหัวเราะเยาะดูถูกเหยียดหยาม ยิ่งกว่านั้นถ้าเกิดเรื่อง ข้าไม่อยากให้ปอหนานไป ท่านพี่ข้าทิ้งปอหนานไม่ลง
เฮ้ย ทิ้งไม่ลงก็ต้องทิ้ง เจ้าคิดจะเก็บเขาตลอดชีวิตได้ยังไง ฮะ
เลขเข้ามาจ้าเลือกซื้อเลือกหาก่อนได้นะ
ว่านเป่าใจ
ค่อยๆเดินขอรับ
จ้า
เจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างขายดีไหมวันนี้
คุณชายรอง
แม่นางหลิว
อ๋อ <laughs> มาแล้ว <laughs> แม่นางหลิวชาสักหน่อย
ขอบคุณ
ภาพวาดภูมิทัศน์ยิ่งใหญ่งดงาม อารมณ์ศิลปะเป็นเลิศ มุมบนนั้นมีนกช่างอ่อนโยนจริง วาดได้งามยิ่งนัก
อืม
แม่นางหลิว หากเจ้าอยากชมภาพใดพิเศษ แค่เพียงบอกมาข้าจะนำไปส่งด้วยตัวเองเลย
ไม่ต้องหรอก ข้าแค่ดูเรื่อยเปื่อย คุณชายรอง ภาพวาดนี้นั้น
ทำไมเหรอ
ว่านเป่าใจชื่อเสียงขจร รับใช้ฮ่องเต้ กลับให้ภาพวาดคนไม่มีค่าอันใด เกรงว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้
เดี๋ยวแม่นางหลิว ภาพวาดเหล่านี้เราก็เพียงสะสมไว้ทีละเล็กละน้อยเท่านั้นน่ะ ส่วนของมีค่าอื่นๆล้วนเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย
จริงเหรอ
จริงสิ ถ้าหากว่านางหลิวสนใจแล้วก็กำหนดวันมาได้เลยข้าจะจัดเตรียมภาพวาดเอาไว้ให้แม่นางชื่นชม
เวลานี้เหมาะสมไปดูกันตอนนี้เลย ทำไม คุณชายรองไม่เต็มใจเหรอ ห้องลับคือที่เก็บรักษาของมีค่าบ้านเซิน สารเตี้ยอย่างข้าไม่มีสิทธิ์ร้องขอ คุณชายรอง ข้าขอตัวลา ปอฉี
ท่านแม่
ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่
ข้ามาหาท่านพ่อนะ
ปอฉี
ท่านพ่อ
เออ เออ ปอฉีที่ร้านมีเรื่องอะไรอ่ะ
ขอรับ มีแขกจากซานตงเดินอยู่ในร้านอยู่นานเลย บอกว่าเครื่องประดับคุณภาพไม่ดี เหมือนว่าเขากำลังมองหาของมีค่ามอบให้แก่ผู้ปกครองทางเหนือ ดังนั้นข้าเลยจะนำอัญมณีที่ได้มาจากกวางตุ้งให้กับพวกเขาได้ชมดูกัน
เออข้ารู้แล้วเจ้ากลับไปที่ร้านก่อนเดี๋ยวข้าจะนำของตามไป
ครับ ท่านแม่ข้าไปก่อนนะ
อืม
เอ้ย
ห้องเก็บของว่านเป่าใจอยู่ที่นี่นี่เอง
เมืองหางโจว
อากาศดีนะหยุด
โอ้ หางโจวข้ากลับมาแล้ว เสินป๋อหนานตาต้าเราถึงแล้วรีบลงเร็ว พวกเรามาถึงแล้วลงมาเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยนี่พวกเจ้านี่จริงๆเลยนะ ตอนที่ยังไม่ถึงก็ถามอยู่นั่นแหละว่าถึงหรือยังพอมาถึงแล้วหลับเป็นหมู